ลักษณะของพิมพ์พระองค์นี้ เป็น พิมพ์พระประธานนะครับ เป็น บล็อกเดียวกับสมเด็จร้อยปีนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัว master ของวัดระฆังนะจากรูปทรงนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะของการเจิมนะครับไม่ได้โรยด้วยผงนะครับใช้วิธีการเจิมนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากรอยนิ้วมือนะครับ เห็นไหมฮะเป็นรอยนิ้วมือเจิมผงตะไบเงินตะไบทองแล้วก็แร่เหล็กไหลนะครับ เดี๋ยวแล้วเรามองไปเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าไปเราจะต้องไม่เห็น มวลสารชัดเจนนะครับ จะไม่เห็นนะครับ นอกจากเราซูมเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผมไปสไนเปอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขยาย เนื้อมวลสารนะครับของ สมเด็จ วัดระฆังองค์นี้นะครับ ว่า ดำๆที่เราเห็นเป็นคราบรอยเจิมเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ แล้วมีลักษณะอย่างไรนะครับ มองด้วยตาเปล่าไปเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรนะครับนอกจากเราซูมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมด้วยกล้องตัวนี้เนาะ นี่นะผมใช้กล้องตัวนี้ซูมนะครับ เนี่ย ทุกครั้งที่ผมซูมอยากเห็นว่าเขามีลักษณะอย่างไรผมก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่า เรามองด้วยตาเปล่าไปไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย หลังจากที่เราซูมแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้เพื่อนๆนะ โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือกายภาพของ มวลสารพระสมเด็จนะครับที่ท่านสมเด็จท่านเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูครับลักษณะของ โอ้โห
น่ารักไหม
เนี่ยครับหลังจากที่เราซูมแล้วอ่ะเขาต้องมีลักษณะแบบนี้เนาะ
มึงถ่ายแบบตอนกูขยับอยู่ถ่ายให้กูขอหายไปเลยอ่ะมึง ตรงนี้หน่อย
นี่เป็นกายภาพเศษเงินเศษทองแล้วก็เศษแร่เหล็กไหล ในสมัย
อ่ะ
สมเด็จพระจันทร์โตท่านนะครับ
สวัสดี มองเนยเนาะ
อันนี้ผม ขยายและก็ถ่ายด้วย
ไม่ร้อนเนาะ
กล้องไลกานะครับ ตัวนี้เป็น 1000x นะ
ร้อน พักก่อน
นี่เป็นลักษณะของเศษเงินเศษทองแล้วก็เศษแร่เหล็กไหลแท้นะครับ
ไอศกรีมคิทแคทเวเฟอร์กรอบไม่เหมือนใครเคลือบด้วย ช็อกโกแลตโอ้โห อร่อยมาก อร่อยแล้วอย่าลืมรักโลกนะ
กล้องตัวนี้นี่มีความคมชัดสูงนะครับ แล้วก็
คิดอะไรปะเนี่ย อย่าบอกว่า
หวังผลได้ 100% นะ
ที่จะรักได้หรือยังล่ะ
โอ้โหดูครับอันนี้เป็นลักษณะของการเจิมนะครับ
ก็ได้ งั้นก็
เขาเจิมนะครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกคิดจะรัก มวยจ้า
เป็นการสร้างในวาระเดียวกับ
ไปแล้ว ให้คนมาซื้อให้บ้างดีกว่า
สมเด็จเบญจรงค์นะครับ
คิดจะรักคิดถึง
เขาสร้างในวาระเดียวกันนะ
คิดจะพัก Long Live Love เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะ
เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทองนั้น มีความเก่านะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของผงตะไบนะครับ ไม่ใช่เป็นเม็ดนะ เป็นลักษณะเกลียวๆนะครับ ยาวๆนะ
This is the sky that stands for a while. Healing can wait, we're only watching the skies. Hoping for
มาทางนี้มั้ง อ่ะโอเค โอเคนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนเนี่ย นะครับ อยากรู้ก็สามารถส่งมาได้นะครับ ผม ส่งให้ฟรีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมเอาสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชื่นชอบก็รบกวนนะครับ กด ไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ